เปลี่ยนโอริงผิดแค่เส้นเดียวนะครับก็สามารถทำให้คุณเสียเงินเป็นหมื่นได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าโอริงแค่เส้นเดียวนั้นมีผลทำให้เราเสียเงินเป็นหมื่นได้ยังไงนะครับสวัสดีครับผมช่างเต้ TIS สุพรรณบุรีครับวันนี้มีโอกาสได้เช็คปั๊มเชื้อเพลิง common rail ของ CAT 320D นะครับก็เจอปัญหานะครับว่าปั๊มไม่สามารถนะครับสร้างแรงดันได้นะครับตรวจพบว่าปัญหานะครับอยู่ที่บาร์ของ solenoid valve นะครับที่มีหน้าที่ในการขันลงไปนะครับหน้าสัมผัสกับตัว head rotor นะครับ head pump นะครับเพื่อกักเก็บแรงดันให้ได้นะครับโอริงนะครับมีหน้าที่สำคัญในการป้องกันให้น้ำมันไม่รั่วซึมนะครับแต่ในการเลือกใช้นะครับเราต้องดูขนาดให้แม่นยำเหมาะสมนะครับอย่างเช่น2ตัวนี้นะครับดูด้วยตาบางครั้งก็อาจจะคิดว่าเท่ากันแล้วนะครับใส่แทนกันได้แต่ในบางตำแหน่งบางจุดอย่างเช่นใน head pump นะครับถ้าเราใส่โอริงผิดขนาดนะครับมันมีผลทำให้ระยะนะครับหน้าสัมผัสหรือว่าแรงกดของหน้าสัมผัสเนี่ยมันไม่ได้นะครับทำให้มีการรั่วไหลภายในซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะครับก็จะทำให้รถสตาร์ทไม่ติดได้เลยนะครับอาจจะเจออาการนี้อาจจะวิเคราะห์ปัญหาผิดนะครับว่า solenoid เสีย head rotor เสียทำให้เราเสียตังค์ซื้อใหม่นะครับลูกนี้ก็หลัก 20,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันมีวิธีนะครับในการตรวจเช็คว่าโอริงที่เราเลือกใส่นั้นมันเหมาะสมหรือว่าขนาดพอดีหรือไม่นะครับโดยนะครับจะมีที่อยู่เสมอนะครับไม่ว่าจะไปอยู่ในบ่าในร่องในคออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นชิ้นส่วนในเครื่องจักรเนี่ยเขาจะสร้างเขาจะกลึงนะครับให้โอริงมีที่อยู่เสมอเพราะฉะนั้นโอริงนะครับก็จะไปอยู่ป้องกันการรั่วซึมโดยไม่มีผลต่อเรื่องของความแน่นของน็อตตัวนั้นนะครับหรือระยะในการลึกลงไปกดอะไรบางอย่างนะครับวิธีการทดสอบนะครับก็คือเราต้องเอาโอริงเนี่ยนะครับออกนะครับแล้วก็ขันเข้าไปดูซินะครับขันเข้าไปดู ไม่มีโอริงนะครับระยะในการขันลงไปมันแค่ไหนสมมติว่าให้ขันแน่นและขันจนแน่นนะครับแล้วเราก็ mark ตำแหน่งไว้ก็ได้นะครับว่าโอเคตอนที่ไม่มีโอริงเนี่ยมันขันได้สุดแน่นเท่านี้นะครับแต่ถ้าใส่โอริงนะครับเปลี่ยนโอริงเส้นใหม่ถ้าเอาโอริงใส่สมมติถ้าใส่โอริงเข้าไปนะครับ ลองขันดูนะครับลองขันดู เวลาที่ขันแน่นที่สุดนะครับนี่คือวิธีการทดสอบนะ ขันแน่นที่สุดเนี่ยระยะที่ความแน่นจะต้องเท่าเดิมนะครับเราต้องใช้เครื่องมือขันนะจะใช้มือขันอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ขันเข้าไปนะครับแล้วดูว่าระยะเท่าเดิมไหมถ้าระยะเท่าเดิมนะครับแน่นแล้วนะครับสามารถหมุนมาได้เท่าเดิมเนี่ยแสดงว่าโอลิงตัวนั้นนะครับคือขนาดไม่อ้วนเกินไปหรือไม่ใหญ่เกินไปนะครับแต่ถ้าใส่โอลิงแล้วทำให้ขันแน่นยังไงก็ไม่สามารถกลับมาตำแหน่งที่ไม่มีโอลิงได้นะครับแสดงว่าอ้วนไปนะครับเพราะโอลิงเนี่ยมันจะมีความโตเนาะความโตวงนอกวงในนะครับแล้วก็ความอ้วนนะครับหรือ diameter นะครับเราต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับถ้าใช้ผิดเบอร์ใช้ผิดขนาดบางทีใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับเสียตังค์ฟรีอย่างเช่นกรณีลูกนี้นะครับอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับเนื่องจากโอริงมันหนาไปอ้วนไปนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือโอลิงที่มันอ้วนหรือมันใหญ่เกินไปมันไม่สามารถนะครับจะเอาเนื้อของมันนะครับให้พอดีกับพื้นที่ที่มันมีให้ได้นะครับวิธีการสังเกตคือถ้าใส่เข้าไปแล้วถอดออกมาดูเนี่ยมันมีความเสียหายของโอลิงคือปิ้นขาดเนี่ยคือแสดงว่ามันใหญ่เกินไปนะครับไม่มีที่ว่างให้มันมันก็พยายามขยายตัวแทรกไว้ในที่ว่างนะครับมันก็เลยขาดเสียหาย เพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นวิธีการทดสอบอีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้นะครับสำหรับเรื่องของโอริงหรือว่าซีลิงนะครับที่จะอยู่ในส่วนต่างๆของเครื่องจักรไฮดรอลิกนะครับที่มีระบบไฮดรอลิกระบบเชื้อเพลิงหรือว่ารวมถึงระบบน้ำก็จะใช้ซีลโอริงนี่แหละนะครับในการป้องกันการรั่วซึมของของเหลวอะไรบางอย่างและนี่ก็เป็นวิธีการทดสอบนะครับว่าเราเลือกใช้โอริงนี้ถูกขนาดหรือไม่นะครับจะได้ไม่มีผลนะครับจะได้ไม่มีปัญหาจะได้ไม่ต้องมามีผลในการวิเคราะห์ปัญหาของเครื่องจักรใน เรื่องอื่นๆก็วันนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
แต่มันมีซื้อ